สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกง หมูนะคะ แกง หมูเนื้อหมูติดตะโพก กับมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกที่บ้านไร่วังพยอมทำเสร็จเมื่อคืนนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปไปน่าจะเป็นเมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็เคยทำคลิป ทำน้ำพริก แกงเผ็ดนะคะทำไปแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็พริกอันนี้ก็จะเป็น พริกไม่ใช่พริกเม็ดใหญ่โดยตรง เขาเรียกว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่าพริกไส้ปลาไหล อันนี้ก็ใช้เครื่องบดนะคะ เครื่องบดไม่ใช่เครื่องปั่นนะคะ นี่เราก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อน กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ต้องบอกว่าข้ามันลูกทุ่งเนาะ ผัดให้หอมหอม น้ำพริกแกงใหม่ๆนี่จะหอมมากเลย เพราะกลิ่น กลิ่นหอมกระเทียมกระชายตะไคร้ผิวผิวมะกรูดนะคะ ข่าก็จะฉุนหอม เรียกว่าทำน้ำพริกนี้คนเป็นหวัดนี้จมูกโล่งหายเลยนะคะ เขาเป็นสมุนไพรไปในตัวเสร็จกับกลิ่นหอมๆแบบนี้ เดี๋ยวผัดให้ หอมๆนิดนึง เมื่อผัดน้ำพริกแกงจนหอมดีเราก็จะใส่หมูนะคะ เป็นเนื้อ สะโพกนะคะ จะมีเอ็นอยู่ในเนื้อกินก็จะกรุบกรุบนิดๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทินะคะ วันนี้ก็เป็นกะทิกล่องนะคะ เพราะว่า มะพร้าวแก่ไม่ได้ปอกแล้วก็ไม่ได้ขูดไว้ และตอนนี้ก็เริ่มหิว เติมหน่อย เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเจือลงไปนะคะ แล้วก็ จะเติมน้ำลงไป ตามที่เราต้องการนะคะว่าจะใช้น้ำมากหรือน้ำน้อย นี่ค่ะ รอเดี๋ยวรอเขาเดือดรอเขาเดือดเราก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่ไปพอเดือดอีกครั้งหนึ่งก็เอาขึ้นเลยบ้านไร่วังพยอมไม่ชอบกินมะเขือที่ ที่สุกเละนะคะกินต้องกินกรอบๆแต่ถ้าจะเอาไว้นานๆ สัก ครึ่งวันนี้ก็จะเกิดผิวดำนะคะ อันนี้ก็จะใส่เกลือแกงลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำพริกแกงของบ้านไร่วังพยอมก็ ใส่เกลือลงไปแล้ว ก็ใส่นิดหน่อยพอเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือนี้ไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ คือรีบนะคะวันนี้ เลยไม่ได้แช่น้ำเกลือ นี่ เราก็คนๆให้เขา อยู่ลงไปในจมในน้ำแกง ก็เดี๋ยวพอเขาเดือด เราก็ ใส่ใบกะเพราชิมรสนะคะ เมื่อเขาเริ่มเดือดเราก็จะคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ลงไปเลยแบบนี้ เราก็กดใบกะเพราให้จมจมลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะมะเขือไม่ต้องให้เละนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงมะเขือเปราะ ใส่ เนื้อหมูตะโพกหมูนะคะเนื้อติดมันตะโพกหมูนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ